นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดสตูดิโอแก้งยางนะคะ ไฟตัวแรกไฟสปอตไลท์นะคะ อันนี้เป็นไฟไลฟ์สดนะคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ก็คือมีไมค์นะคะ มี ตัวนี้ตัวเป็นตัวควบคุมเสียงของไมค์ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมี คอมพิวเตอร์จอหลักนะคะ แล้วก็มีตัว มอนิเตอร์จอเสริมนะคะ มี ฉากด้านหลังนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม ไลฟ์สดกันนะคะ ตอนนี้ครูหลันก็เตรียมพร้อมที่จะไลฟ์สดนะคะ ตอนนี้เรามีไฟส่องสว่างประมาณ3ดวงนะคะ อันนี้ก็ตอนนี้ครูหลันก็จะเอาไฟล์งานลงเครื่องก่อนนะคะ เปิดจากไลน์เนาะ อันนี้สังเกตว่าเราจะมีจอ2จอนะคะ เราก็อยู่ที่หน้าจอของ OBS นะคะ ซึ่ง ตัวฉากแรกเนี่ยเราจะให้เวลาเราไลฟ์สดเนี่ยเราจะให้มัน intro เหมือนได้ intro โรงเรียนขึ้นก่อนนะคะ เราก็ เข้าไปตั้งค่ามันก่อนนะคะ อันนี้มันสามารถ rename ได้นะคะ คลิกขวา จะตั้ง <laughs> จะ rename ไป remove คืออะไร rename นะมันสามารถ rename ได้ แล้วก็ตั้งไว้ว่า intro นะคะ intro มันจะได้ไม่ลืมนะคะว่าฉากแรกเราคืออะไร นี่การเพิ่ม นะคะ การเพิ่มเราเข้าไปเพิ่ม media source เพราะว่า intro ที่เราหามามันจะเป็น ไฟล์ mp4 นะคะ มันก็คือเป็น media ตัวหนึ่งแล้วกดให้มันวน loop เนื่องจากว่าเราไม่รู้ว่ามันสั้นหรือมันยาว เนาะแล้วก็กดตกลงนะคะมันก็จะมาตรงนี้แล้วก็ขยายมันขึ้นนะ intro โรงเรียนนะคะ เห็นไหมว่าตัวเนี้ยซอสมันขึ้นแล้ว ตัว media source ตัวนี้เราเปลี่ยนชื่อมันก็ได้ มันจะได้ตรงกันนะคะ ก็คือ intro ไหมถ้าเราเปลี่ยนชื่อตรงนี้ปุ๊บ ตัวนี้มันก็จะเปลี่ยนด้วยนะคะ มันไม่ยอมให้เราเปลี่ยน มันน่าจะให้เปลี่ยนแต่แรก อ๋อ มันซ้ำกันไหมคะเมื่อกี้ intro โรงเรียน intro หนึ่ง ได้ไหมโอเค เนี่ย ทีนี้เรามาดูว่า intro หนึ่งเนี่ย มันมีเสียง แต่มันไม่สามารถแสดงเสียงในจอนี้ได้ นะ แต่เรามาดูแถบตรงนี้ แสดงว่าเสียงมันดังมาก เห็นไหม อันนี้คือแถบเสียง intro นะคะ เราไปลดมัน เพื่อที่ว่า เวลาเราไลฟ์สดออกไปเนี่ย เสียงมันจะดังมากกว่าเสียงตัวเอง เนาะ ก็ลดมันลงนิดนึง ตัวนี้ที่ขยับขยับนี่คือเป็นไมค์ของเครื่องนี้นะ ตัวนี้นะคะ อันนี้ไมค์ของเครื่อง แต่ถ้าเรามีไมค์ที่ต่อเพิ่มเข้ามา มันก็จะเป็น อีกตัวหนึ่งก็คือถ้าเราต่อ USB มันก็จะเป็นไมค์ของ USB มันเลือกได้นะคะ อันนี้เป็นไมค์ของเครื่องนี้เนาะ โอเคทีนี้ตัว intro เราอยากให้มีตาโรงเรียนด้วยแล้วก็ ไปนำเข้าตราโรงเรียน เดี๋ยวเราจะทำฉากนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะตัดเอาต่อเอา แล้วก็ไปเบ้าหานะคะไปเบ้าหาตาโรงเรียนที่เรารีมูฟแล้ว โอเค ทำไมเป็นยึกยึกยือยือ ได้ไหมได้ได้อยู่นะคะ เอามาไว้ตรงกลางกลางเลย ย่อขยายได้ถ้ามันขึ้นกรอบแดงๆแสดงว่ามันให้ย่อขยาย ได้นะคะตัด ต่อไปเราจะเพิ่มหน้าปก หน้าปกคุณครูที่จะสอนนะคะ หน้าปกครูหลันนะ ก็คือเป็นฉากที่สองแล้วก็กดโอเคไปมันก็จะเริ่มมาให้เราตั้งค่าใหม่นะคะตั้งค่าใหม่แต่ไม่ได้ตั้งค่าใหม่ทุกตัวนะเห็นไหมตัวเสียงมันก็ยังคงอยู่นะคะตัวเสียงก็ยังคงอยู่ อันนี้หน้าปกครูหลันเอา media source มาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ media source มาแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นหน้าปก หลัน หน้าปกเฉยๆก็ได้มันจะได้ไม่ซ้ำกันกับชื่อเรื่องนะคะ ไปเบาหาอันนี้ใช่ไหมคะเป็น MP4
น่าจะอันหลังค่ะ
อันหลังเนาะโอเค น่าจะได้ทั้งสองอันนะคิดว่า
อันนั้นเป็นคลิปเต็ม ของขาย
อันนี้ก็จะมีเสียงของมันอยู่แล้วนะคะมีเสียงของมันอยู่แล้วสังเกตดูอันไหนที่เราเอาเข้ามาหน้าปกเห็นไหมตัวเนี้ยอันนี้ไม่มีเสียงถ้ามันไม่ขยับ
นี่ก็ใส่เสียงไว้
ตัวนี้ไม่ขยับแสดงว่าไม่มีเสียงมีแค่รูปภาพทีนี้เราอยากเอารูปเรามายืนอยู่ตรงนี้นะคะโดยกล้องของเราตรงนี้นะคะเราก็ไปบวกอะไรคะคุณหลัน
อ่า
บวก
Image ค่ะ หมายถึง
บวกอะไรวิดีโอจากกล้อง
อ๋อหมายถึงว่าก็อ๋อค่ะ video capture
video capture นะคะ video capture นะคะอันนี้ก็คือภาพ ตั้งไว้ว่าเป็นภาพคุณครู
อืม
แล้วก็กดโอเคไป อันนี้คือกล้องตัวนี้นะคะกล้องตัวนี้นะ
บอกมาเห็นถ่าย
ค่ะเพราะว่ามันเลือกไว้เป็นว่ามันจะมีตัว เว็บแคมตัวนี้นะคะตัวอันนี้คือเว็บแคมเมื่อกี้คือกล้องของเครื่องนะคะ เอาตัวนี้ไปก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปขยายมันขึ้นจากข้างหลังเราก็จะย่นๆหน่อยเนื่องจากเราเพิ่งไปเปลี่ยนตัวมานะคะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปตัด เราครอบได้นะคะเราครอบได้ แล้วก็กดโอเคไป ทีนี้การไปตั้งค่าสังเกตว่าภาพครูมาแล้วเนี่ยเราย่อภาพครูมาอยู่ข้างหน้าแล้วนะคะ แต่เราไม่ได้อยากได้ทั้งหมดเราไปครอบตัด ตัวเนี้ยนะคะไปที่ฟิลเตอร์นะคะฟิลเตอร์ ไปที่ฟิลเตอร์นะคะ เพิ่มบวกเข้ามาคือครอบก่อนนะคะ ครอบก่อนครอบก่อน เราจะเอาขวาเข้ามาเท่าไหร่200มันก็จะแสดงให้เราดู ประมาณ250ซ้าย300คุณหลานเริ่มหายไปนะคะซ้ายถ้าเราเอา350ได้ไหมให้มันอยู่ในกรอบสีเขียวอย่างเงี้ยกล้องของเราอยู่ทางนี้นะเพราะเรากล้องใช้กล้องตัวนี้นะคะ ทีนี้ บนเอาออกไหมล่างเอาออกไหมแล้วแต่นะคะแล้วแต่ว่าเราจะเอาออกหรือไม่เอาออกก็ได้นี้เราไปบวกอีกไป chroma key คำว่า chroma key นะคะ เราก็กดตกลงนี้ค่ามาตรฐาน chroma key ฉากเราสี green บวกเข้าไปค่ามาตรฐานตัวนี้ มันคือไม่แสดงผลโอ้ใส่ผิดอันไหม โอ้ใส่ผิดอันนะคะเมื่อกี้เป็นโคล่านะคะไม่ใช่โคม่านะคะว่าอยู่ทำไมมันไม่ตันอ่ะทีนี้เป็น chroma key นะคะเราอยากดูว่ามันละเอียดไหมเรามาดูที่จอตัวนี้นะดูที่จอตัวนี้เห็นไหมถ้ามันยังเป็นเม็ดๆอยู่แสดงว่ามันไม่ได้นะคะมันไม่ได้ก็คือ เวลาเราถ่ายทอดออกไปก็จะเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยมันไม่สวยนะคะเรามาขยับตรงนี้ ขึ้นนะคะขยับขึ้น ประมาณนี้ประมาณนี้อย่าให้มันเห็นตัวนี้ย่นๆตัวไหนตัวฝั่งนี้นะคะคุณหลาน
นี่ค่ะเห็นคุณหลัน
ช่วย อันนี้ก่อน stop ก่อนก็ได้ค่ะพอเรามาตัด chroma key นะคะก็จะสังเกตดูตรงนี้นะดูตรงจอที่มันจะแสดงผลถ้ามันปรับค่าแล้วมันโอเคนะคะ ทุกเครื่องปรับค่าไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับไฟแล้วก็กล้องนะคะตอนนี้เราใช้กล้องเว็บแคมที่เราสั่งมานะคะของ โฮโคอะไรนี่แหละประมาณนี้นะคะแล้วก็อันนี้ก็ปิดไปนะคะก็จะได้มาเป็น ไปเป็นตัวเราแล้วอันนี้ก็คือลองยกมือดูถ้าไม่มีกรอบเขียวๆก็แสดงว่าใช้ได้นะคะอันนี้ก็คือหน้าปก นะคะหน้าปกที่เป็นหน้าปกซีน2นะซึ่งเราจะใช้ในการอธิบายทีนี้อันนี้คือมันได้อยู่แล้วแหละเพราะว่าปกเนี้ยมันเป็น MP4 นะคะแต่ว่าถ้าเราอยากไลฟ์สดไปแล้วมีตัวหนังสือวิ่งได้ไหมได้เหมือนกันนะคะใส่ตัวหนังสือตรงไหนนะทีนี้เรามาดูตัวเนื้อหาเราจะไปใส่ตรงที่เนื้อหาเนาะสร้างซีนใหม่นะคะ add scene ซีนเนื้อหา นะคะซีนเนื้อหา เนื้อหา โหลดโอเค ซีนเนื้อหาเรา ใส่ทีนี้เราอยากใส่ ที่มันอยู่ในจอคืออยากใส่ตัวเนี้ย อยากใส่ตัวนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เราแบ่งเป็น2จอเอางานไปไว้จอนู้นเวลาเรานำเสนอเราจะได้นำเสนอได้ง่ายนะคะ เราอยากใช้ตัวWindows Capture ซึ่งเป็น เนื้อหา เรื่อง หินใช่ไหมคะ เราก็กดโอเคเข้าไปทีนี้มันก็จะถามว่าเราจะ capture เนื้อหาอะไรเลือกตรงนี้นะคะมันอันนี้เราเปิดไว้แค่ตัวเดียวก็คือตัวนี้เราก็กดโอเค เราก็ขยายมันขึ้นมาให้มันดูแลดูเต็มจอเนาะแลดูเต็มจอพอดี อึบอึบอึบ โอเค นี้เราอยากใส่ภาพคุณครูสอนตรงนี้ก็ได้หรือไม่อยากใส่ก็ได้เดี๋ยวเราเลื่อนไปที่หน้าแรกก่อนนะคะหน้าแรกมันจะเป็น อันนี้คือหน้าแรกแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเค นึกว่ามันไม่อยู่ที่หน้าแรก อันนี้เราอยากใส่ภาพของเราที่เราตัดไว้แล้วเราก็ไปเพิ่มบวก ไปที่ Windows Capture เหมือนเดิม Capture ก็คือรูปภาพนะคะตัวนี้เรามีอยู่แล้วภาพครูไม่ต้องไปตัดอีกนะไม่ต้องไปตัดอีกหลายรอบว่าโอ้มือหมุนโค้งมาคีหลายรอบจังเลยนะคะก็มาคลิก Add ที่เราสร้างไว้แล้วคือภาพครูแล้วกดโอเคอ่ะเราก็จะมาแล้วอันนี้คือจออยู่ตรงนี้นะเนื้อหาเราอยู่ทางนี้ โอเค อ่ะใหญ่ไปนะคะลงนิดนึงใหญ่ชัดเจนเกินไป โอเค ทีนี้เราจะทดสอบ การ stream คุณรัน stop ตัวนี้ก่อนเดี๋ยวมาทดสอบ stream ตอนนี้เราจะตั้งให้มัน stream นะคะเราก็ไปที่ setting นะคะ setting เราก็ไปที่ stream นะคะ stream ผ่านไหนให้เลือกด้วยผ่าน Facebook Live นะคะ Facebook Live ฮะ แล้วก็ตรงนี้ key ยังไม่มีเราไป get stream key ก่อน get stream key ก็คือการไปหา key นั่นเอง นะคะมันก็จะเดี๋ยวมันจะเด้งหน้าจอขึ้นมาเป็นหน้าจอของ Facebook นะคะเป็นหน้าจอของ Facebook อ่ะตอนนี้คือมันจะเด้งมาทางนี้นะเพราะว่าเราต่อมอนิเตอร์ไว้2ตัวอันนี้คือ Facebook ของครูหลันไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเอาลองเข้า Facebook ของผอ.เดี๋ยวจะล็อกอินก่อนนะคะ ถ้าเราใช้เครื่องตัวเองมันจะไม่ได้ให้ล็อกอินตลอดนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ใช้นานๆก็คือ ใช้เครื่องอื่นก็ต้องล็อกอินเข้าระบบก่อน นะคะ พอเรา คลิกหา มันก็จะมาหน้านี้นะคะเราก็กดถัดไปเพื่อที่จะไปหา key ของการ stream นะคะ ถ้าเราไม่มี key เราก็ stream ไม่ได้ มันจะมีใช้กล้องใช้ key stream นะคะ เราใช้ key stream นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ มันจะมี key stream มันจะเป็นตึ๊ดๆๆแบบนี้ กดคัดลอกไปนะคะ กดคัดลอกเอามากลับมาที่นี่หน้านี้นะคะ เอา key ตัวนั้นมาใส่เข้าไปแล้วก็ apply แล้วก็กดโอเค นะถ้าเราดูตรงหน้านี้มันยังไม่ขึ้นอะไรนะคะ มันยังไม่ขึ้นอะไร มันจะขึ้นดำๆนะคะ มันจะขึ้นดำๆอันนี้ก็คือการสร้างว่าเราจะแชร์ไปหาใครนะคะ แชร์ไปหาเพื่อน หรือสาธารณะ หรืออะไรอย่างเงี้ย ชื่อก็คือ ทดสอบ ขออภัย ภาษาไทยไม่แข็งแรง ทดสอบ การ stream ให้ ชัยยานะคะโอเค อันนี้ก็จะบอกอะไรสักอย่าง แล้วก็กด ถัดไป ทีนี้ตัวนี้มันจะยังไม่ stream อะไรใดๆเลย นะ ถ้าเรายังไม่ไปกดที่ Start Streaming ให้เรากดไปที่ ก่อนจะไปกด Start ก็ขอให้เป็น Studio Mode ก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราอยู่หน้าไหนตอนนี้ เนาะไปกด Start Streaming มันก็จะ Connect นะคะ Connect ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเริ่มเปลี่ยนแปลงตรงเนี้ย ก็คือมันก็จะเริ่มเห็นไหมคะ มันจะเริ่มเชื่อมต่อการถ่ายทอดวิดีโอของเราตอนนี้ก็จะมานะคะ เราก็จะ record ตอนนี้นะคะ เป็นการ stream ไลฟ์สดนะคะ เราก็จะไปที่ หน้าปกนะคะ แล้วก็ ไปที่ฉากที่สองนะคะ ฉากที่สอง มันไม่ transition ไปโอเค มันอาจจะช้าหน่อยนะ ก็รอมันนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือฉากที่สองที่เราสตาร์ทไปนะคะ ก็จะมาประมาณนี้นะคะ มันก็จะเป็นการเหมือนเราพูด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 ไปนะคะทีนี้เราอยากให้มันเราก็มากดตัว Start Streaming อันนี้คือกดไปแล้วนะคะ Start Streaming Start ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ในหน้าจอตัวเนี้ยที่มันขึ้นไว้เนี่ย เราก็อย่าลืมถ้ากดถ่ายทอดสดไปปุ๊บมันก็จะ ไปที่ Facebook เราเลยนะคะ เราก็กดถ่ายทอดสดไป อันนี้ก็คือเริ่มถ่ายทอดสดแล้วนะคะ ก็จะเป็นการทดสอบระบบนะคะ การทำงานของ OBS ก็อันนี้ก็คือฉากที่1นะคะ ฉากที่1นะคะ ต่อไปก็จะเป็น ฉากที่2ก็คือเป็นหน้าปกที่เราจะอธิบายเนื้อหาให้กับนักเรียนนะคะ ขึ้นมาเป็นฉากที่เป็นเลือกมาที่เป็นแบบ MP4 นะคะ ก็คือฉากที่สามารถเคลื่อนไหวได้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เวลาเราเปลี่ยนฉากปุ๊บมันก็จะไปที่ไลฟ์สดของเราเลยนะคะ ต่อมาฉากเนื้อหานะคะ ฉากเนื้อหา มันก็จะเป็นเนื้อหาที่เราเลือกไว้อยู่แล้ว อันนี้ก็คือตัวอย่างของหินนะคะซากดึกดำบรรพ์อะไรต่างๆ หรือว่าเราจะอยากให้หินประเภทนี้เอามาเป็นวิดีโอก็ได้ แล้วก็หาวิดีโอที่เกี่ยวกับหินตัวนี้มาเพื่อให้มันดูน่าสนใจยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้เวลาเราไลฟ์สดจบแล้ว เราก็อย่าลืมนะคะ จบวิดีโอถ่ายทอดสดใน Facebook เราก่อน นะ เพราะว่า <laughs> ถ้าเราไม่จบนะมันก็จะถ่ายทอดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จบวิดีโอถ่ายทอดสดก่อนนะคะอันนี้ก็จะบอกว่าสิ้นสุดนะคะก็จบ แล้วก็อย่าลืมมา stop streaming ตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือถือว่าเสร็จนะคะ แล้วก็มาดู โพสต์ของเราได้นะคะที่
ถ่ายทอดสดไป
Facebook
อันนี้ก็คือเริ่มถ่ายทอดสดแล้วนะคะ
นะคะ อันนี้ก็คือจบ โอเค
ก็จะเป็นการทดสอบระบบนะคะ การทำงานของ OBS ก็อันนี้ก็คือฉากที่1นะคะ ฉากที่1นะคะ ต่อไปก็จะเป็น ฉากที่2ก็คือ